ครับ ปั๊มบางจากนะ ตรงเส้น345ก่อนถึง ไอเรียกว่าอะไรนะเส้น345ที่สุดอ่ะแล้วก่อนที่จะไปรังสิตอ่ะน้องคนนี้ครับ ผมถามคุณว่าคุณไม่พอใจเลยผมไปทำอะไรให้คุณ
พี่พูดดีๆผมมาเป็นไหมครับผมเป็นพนักงานอ่ะพูดดีๆมั่ง
ผมทำอะไรให้คุณคุณพูดมาเลยคุณพูดมาเลยผมทำอะไรไม่ดี
ถึงเราจะเป็นพนักงานต่อยตั้มนะครับผมก็ต้องพูดดีๆผมเป็นนักบริการพี่ต้องพูดดีๆกับผมมั่ง
แล้วผมทำอะไรให้คุณ ถูก แล้วผมไปทำอะไรให้คุณแล้วผมพูดอะไรไม่ดีกับคุณพูดมาเลย
อ๋อ แล้วระบาดอ๋อผมมันต่ำต้อยมากหรือว่ายังไงครับ
ก็เติม500 บาทแล้วผิดตรงไหนอ่ะแล้วผมไม่พูดอะไร
อ๋อ รู้ว่าคุณมันนะ
คุณมันไม่ใช่แล้วนี่มีการนะครับ
นี่ฐานะ
ปิด
ของ
ไอ้หน้านี้หล่อด้วย
รอ
แล้วก็มีการว่าปิดไม่ได้
ถ้าลูกค้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
ครับยังไงครับ
สันดานอ่ะเปลี่ยนบ้างนะครับ
โทษนะครับผมพูด500นี่ผมผิดอะไรครับ
โอ้โหตะคอกเหมือนแบบพนักงานนี่ไม่ใช่พนักงานอ่ะ
อะไรของคุณเนี่ย ไม่ถูกแล้ว
เหมือนไม่ใช่พนักงานอ่ะแบบ
เมาหรือเปล่าเนี่ย